ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับริทนักแสดงอีกหนึ่งรอบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห พิซซ่าฮัทด้วยนะ อ่าโอ้โห หลายคนบอกว่าเป็นยังไงสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ เออเหนื่อยไหม เออแต่ละคนนะ อืม อันนี้ทิชชู่ อ่า เช็ดเช็ด
ครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับมีความสุขครับใช่ครับ
อ่า มีความสุขด้วยนะคะโอ้ ให้อินเถิบแป๊บนึงนะ อยากได้
โอ้โห
เอามือมาเลยลูก
อยากได้อยากได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
นะคะเป็นไงขอทิชชู่
นะ ขอทิชชู่
ตายละนะคะเป็นไงบ้างคะลิสวัสดีค่ะอีกหนึ่งรอบสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาอุดรธานีครั้งแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับมาครั้งที่ครั้งที่สี่แล้ว
โอ้
ครั้งที่สี่นะครับ
ทุกคนคือที่เต็มตา
เมื่อประมาณต้นเดือนเพิ่งมาอ่าเพิ่งมากับพี่โตโน่แล้วก็เซนนะครับมาเจอที่ทุ่งศรีเมืองครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่าไหนครั้งนั้นใครไปบ้างครั้งนั้นใครไปบ้างอ๋อเนี่ย
โอ้ อ่าแล้ววันรอบนี้ก็รอบที่สี่แล้ว
ไปกันเยอะแยะเลย ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าได้ข่าวว่า ปีหน้า จะไปเรียนแล้ว
อ๋อ
จะพักเบรกกับวงการเพลงสักแป๊บนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็จะมาอยู่ข้างๆอุดรนี่แหละครับอยู่ขอนแก่นนะครับปีหน้า
ค่ะ โอ้ อยู่ข้างๆอุดร
นะฮะ เรียกว่าเรียกว่าใครไปเที่ยวขอนแก่นอาจจะเจอลิศเดินเล่นตามท้องตลาดอยู่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่แน่หรือไม่แน่เพราะว่าอาจจะขับรถมาอุดรมาเดินเล่นแถวนี้ก็ได้อ่า
ค่ะ นะ อ๋อ
นะฮะ
อ๋อมาแล้วแล้วนี่แล้วนี่เหลือเวลาเรียนอีกกี่ปีคะเนี่ยตอนนี้ปีไหนแล้วคะริ
ตามจริงตอนนี้เอ่อ
ค่ะ
นี่อยู่ปีหนึ่งครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งนะ
ใช่ปีหน้าขึ้นปีสอง
อ๋อปีหน้าขึ้นปีสองก็
ครับ
รออีกสักแป๊บนึงก็จะกลับมาเห็นผลงานเพลงของริทอีกสักครั้งหนึ่ง
อีกสักพักหนึ่งคืออีกห้าปีครับพี่ครับ
อีกคะรอใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวหมดนี่ก็โตเป็นสาวกันหมดแล้วนะครับตอนนั้น
แต่ก็รู้สึก
นะ
อะไรนะคะ สิบปีก็รอค่ะริทริทต้องกลับมานะคะ
ลิศลิศลิศขอจบห้าปีเถอะครับอย่าให้ลิศจบสิบปีเลยครับมันนานไปนะฮะเออนะครับ
ใช่ไหม อ่า นะแต่ว่าสิบปีพี่ไม่ไหวพี่บอกห้าปีก็จะจบเรียนแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอ่า
ขอห้าปีพอ ใช่ครับตอนนั้นก็จะเป็นคุณหมอนะฮะ
คุณหมอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเป็นคุณหมออย่างเดียวหรือว่าจะเป็นคุณหมอที่ร้องเพลงไปด้วยไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อ่า
เออ
แต่ว่าต้องกลับมาเพราะแฟนๆรออยู่นะคะ
รอไหมฮะ
รอไหมคะ
ถ้าอุดรรอก็ชื่นใจแล้วฮะ
โอ้ หวานจริงเชียวนะคะเอาตอนนี้นะคะไหนว่าตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ออกมาเปิดเซนใช่ไหมคะ
ครับ อ่าเป็นอัลบั้มเก่าครับอันนั้น
อัลบั้มเก่าเหรออ้าว
ใช่ครับออกประมาณเมื่อประมาณต้นปีเนาะ
เป็นอัลบั้มเก่า ค่ะอ่า
นะครับประมาณกุมภานะฮะ
ค่ะ
นะครับอัลบั้ม Big and Sen นะครับก็ยังมีขายตามท้องตลาดอยู่นะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับซื้อแต่ว่าก็ขอเป็นของแท้แล้วกัน
นะ
นะครับ
แล้วตอนนี้
อืม
ฝากผลงานนิดนึงอัลบั้มตอนนี้
ตอนนี้นี่ก็มี ซิทคอมนะครับนัดกับนัทนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับก็
พี่ทอง เออ
หลายๆคนก็คงได้ติดตามกันเนาะนะครับทุกๆวันอาทิตย์ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ประมาณต้นปีหน้านะครับประมาณ
ค่ะ อ่า
มกราคมกุมภานี้จะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของริทแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
มกรา เอาแล้วถ้าริทจะดาวน์โหลดในของเพลงของริทของรหัสดาวน์โหลดนิดนึงวันนี้ใครดาวน์โหลดแล้วบ้างโทรแล้วก็โทรเข้าไปเสียงโทรศัพท์ของพี่ริทหรือเปล่ามีไหม หนู
หนู รหัสดาวน์โหลดอะไร
นะ ค่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามสองแปดเก้าเก้าดาวน์โหลดได้ทุกเพลงในอัลบั้ม Rick and Friends เลยครับ
โอ้ ค่ะเอาล่ะตอนนี้ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ริทเดอะสตาร์อวยพรวันปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวอุดรนิดนึงอวยพรปีใหม่ให้นิดนึงค่ะกับวันนี้กับยูดีทาวของเราศูนย์การค้ายูดีทาวน์จากอุดรธานีอ่า
ใช่ ฮะ ครับก็สำหรับพี่น้องชาวอุดรนะครับก็
ค่ะ
จะปีใหม่แล้วเนาะนะครับก็อยากให้
ค่ะ
อยากให้มีความสุขกันนะครับอยากให้ปีหน้านี้นะครับเป็นปีที่ทุกคนมีความสุขสนุกสนานเหมือนกับเหมือนกับเลขพศนะครับ
ในพศ
สองห้าห้าห้า
อ่า
นะครับก็หวังว่าทุกคน หวังว่าทุกคนจะจะมีความสุขกันเหมือนกับเลขพศนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากให้
ค่ะ
รักษาเรื่องสุขภาพด้วยนะครับยิ่งอุดรนี่แบบโอ้โหอากาศหนาวมากเลยนะครับแล้วยิ่งตอนช่วงเขาดาวปีใหม่จะหนาวกว่านี้อีกนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ
อืมค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้อง ค่ะโอ้ สาธุด้วยอ่า
สาธุ
เต็มที่นะแต่ละคนนะขอบคุณมากๆนะคะในวันนี้เป็นยังไงสนุกสนานไหมกับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของพี่สตาร์ และถ้าสนุกขอเสียงดังๆให้พี่หน่อย อืม โอเคนะโอเคโอเคโอเคนะตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณริทเดอะสตาร์ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะแล้วเรามาเจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะฝากไว้ด้วยกับมินิคอนเสิร์ตดีค่ะ